มาเร็วเร็ว ไปนี่ รถมามาตัดหน้า ไปไปไป ไปตามกันมาติดติดนะ โอ้โหมดมันขึ้นตรงไหน น้ำมันหกกับมดมันขึ้น อ้วนมาแล้ว อ้วนมันทำไมหู้ดีจังวะไอ้อ้วนน่ะ อ้วนมันหู้ดีจังวะ อ้วนหู้ดีจัง อ่ะอ่ะอ่ะอ้วนอ่ะ ไม่ดีนะเดี๋ยวรถมา ไปเร็วเดี๋ยวรถ รถมันมาเดี๋ยวรถมันมาอ้าวไอแดง ไอ้เขียวน้อย เขียวน้อยต้องแกะ แกะไม่เป็น เนอะ มันเขียวน้อยมันแกะไม่เป็น เดี๋ยวมา อย่าลูกอย่าอย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา เออไม่เอา กัดได้ไงนะ แบ่งกัน แย่งไม่ได้ หนูเอาอีกถุงหนึ่งอ่ะ หนูเอาอีกถุงอ่ะ กินเร็วๆ ไม่ต้องห่วงน้องให้น้องกินมั่ง กินค่ะ อ้าวหกหมดแล้ว มาที่ฝนลงเม็ดย่อยๆ จะรอดไหมเนี่ย แม่ไปแล้วนะแม่ไปแล้วฝนมันฝนจะตกกันเนี่ย แม่โดนฝนแน่ๆ ถ้าจะลอยกระทงกันฝนจะมาตกอ่ะ เลขวังตะวันอะไร รถอะไรวะวิ่งใส่อย่างนั้น ลั่น รถไฟดังลั่น